สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 209 นะครับพี่ EP ที่ 209 นะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆมานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับพี่ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 เลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับพี่ เนื้อเก่าๆแก่งๆนะครับ หลังฝังก้างปลานะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ พระนางพญาหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ หล่อโบราณพระแม่กาลีนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ พระรอดเนื้อดินนะครับ เลี่ยมกรอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 นะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับพี่ หลังแบบนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 6 นะครับ พระกำแพงเปิดโลกหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับพี่ ขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์7ชั้นนะครับอกล่องหูบายสีนะครับ ลงรักเก่านะครับพี่ เนื้อเก่าๆแน่นๆนะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับพี่ ขออภัยนะครับพี่เนื้อผงนะครับ ด้านหลังตอกโค้ดนะครับ เลี่ยมกรอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลๆนะครับพี่ เนื้อมันๆเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับ พระขุนแผนหล่อโบราณนะครับ เนื้อเปียกทองคำนะครับพี่ ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับ รุ่นปืนแตกเสียนโตนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับ พระรอดเนื้อดินเก่านะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อนวลนวลแก่งแก่งมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับสมเด็จเกศบัวตูมนะครับ เนื้อนวลนวลมันมันนะครับพี่ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับ พระสังกัจจายหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับพระปิดตาหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ ใต้ฐานอุดชันโลงนะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะเก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ ด้านข้างต่อโค้ดนะครับ เนื้อนวลนวลเก่าเก่าแตกลายงานนะครับ ด้านหลังปั๊มหมึกรูประฆังนะครับพี่ เนื้อนวลนวลมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับรายการที่20นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระล่ำๆนะครับพี่เนื้อโลหะนะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลนวลเก่าๆนะครับพี่ เนื้อพุนๆนะครับ เนื้อแก่งๆนะครับพี่ ต่อไปจะเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละ300 บาทนะครับ รายการที่22นะครับพระกิ่งหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับพี่ อุดกิ่งด้านข้างนะครับ ต่อไปรายการที่ 23 นะครับ รายการที่ 23 นะครับ พระพุทธชินราชหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าสวยนะครับพี่ ใต้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรนะครับ ต่อไปรายการที่ 24 นะครับ รายการที่ 24 นะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 25 นะครับ รายการที่ 25 นะครับ พระร่วงหลังรางปืนนะครับ เนื้อชินตะกั่วเก่านะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 26 นะครับ รายการที่ 26 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ รายการที่ 27 นะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ หลังหนังสือนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 28 นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ พระปางลีลานะครับพี่ เนื้อชินตะกั่วเก่านะครับ หลังลายผ้านะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูแล้วชอบหรือถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพื่อนๆมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ